ฮัลโหลทุกคนสวัสดีครับก็วันนี้เดี๋ยวผมพาไปนี่นะ ไปจุดงานดำจุดล่าสุดนะครับผมก็ อันแรกนะที่ผมจะพาไปก็จะเป็นตัวเก็บกัญชานะครับก็จะอยู่ ข้างในสนามบินนะครับผม จะมีรถวิ่งมาด้วยนะนี่ก็คือจุดเก็บกัญชานะครับผม ลองลงไปดูได้เนี่ยตรงเนี้ย นี่ก็จะเป็นจุดเก็บกัญชานะ อยู่ตรงนี้นะครับผม ไหนต้นกัญชาเนี่ยต้นกัญชาเห็นนะ มันก็จะอยู่ตรงนี้เนาะเนี่ยประมาณนี้ ผมมาร์คให้ใหม่ โอเค ก็จะอยู่ตรงนี้นะอันนี้อยู่93นะครับแล้วก็ขับเข้าประตูในสนามบินมานะครับผม อยู่ตรงนี้เลย ใครไม่รู้นะ โอเค โอเคครับทุกคนก็จุดนี้นะครับมันจะเป็นจุด process กัญชาเนาะก็จะมีเนี่ยตรงเนี้ยมันจะอยู่ตรงป้ายนะครับผม ก็คือเนี่ยด้านหน้าตรงนี้เลย ตรงนี้นะ911นะครับแล้วก็จะอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยไอ้ดำๆเนี่ย
หั่นเขาบอกจับทีเดียวแล้วหั่นหั่นกันได้ไหม
โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันต่อดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเก็บโคเคนนะครับผมก็ใกล้ๆกับจุดแบบเก่าเก่าแบบเก่าที่มันอยู่ข้างๆตรงนั้นอะจำได้เปล่า ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ โคเคน อันนี้คือจุดโคเคนนะครับผม โคเคนอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้คือจุดโคเคนครับ เดี๋ยวผมเก็บให้ดู มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ2014กับ2015เนาะตรงนี้ ระหว่างนะครับผมโอเคตรงร้านค้าเนาะ เอามาเก็บกันได้ครับผม ครับผมก็จุดนี้นะครับจะเป็นจุด process โคเคนเนาะ มันก็จะอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย ตรงนี้นะครับผม อยู่ตรงนี้เนาะ ตรงล้อรถตรงนี้มันจะเป็นจุด process โคเคน อยู่ตรง38นะครับแล้วก็ขับลงมาหน่อยนิดนึง ตรงนี้เลย ประมาณนี้ นะครับผม ครับผมต่อมาก็จะเป็นจุดสุดท้ายนะ อันนี้ก็คือ process สารสกัดนะครับ ตัว process สารสกัดมันก็จะอยู่ที่ตรงนี้เนาะแถวๆเนี้ยตรงป้ายเนี้ย อ้าวมันไม่ขึ้นอ่ะ อยู่ตรงไหนวะ อ๋อเนี่ยตรงเนี้ยแถวตรงเนี้ยแหละทุกคนตรงป้ายเนี่ย นะ ในแผนที่นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยอ่ะเลข55นะแล้วก็ ตรงที่ผม mark เนี่ยเอ้ยตรงเนี้ยตรงจุดที่ผมยืนแถวๆเนี้ย ก็คือใกล้ๆกับป้ายลูกศรนี้นะ แต่ทุกคนต้องยืนประมาณเนี้ยจะได้ประมาณเนี้ย โอเค ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะทุกคน แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันครับ